สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่ต้อยอยู่วัดตะโกนะคะ พามาเที่ยววัดตะโกค่ะ สวยมากเลยค่ะ หลวงพ่อรวยนะคะ มากราบหลวงพ่อรวย เดี๋ยวไปที่ไปกราบหลวงพ่อรวยกันค่ะ ภายในวัดร่มรื่นมากเลยค่ะ คนเยอะค่ะ เนี่ยภายในวัดสวยมากเลย
ตั้งนะโม ต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอ ตัวเลขพลา ที่คู่ บัดเบาความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนมีลูกได้รวยกับเขาบ้าง ให้สมคำว่า หลวงพ่อ ฝากใจโตโต ให้วัดตะโก
โอ้ยโทษค่ะ หลวงพ่อรวยแล้วเหรอโอ้ยหลวงพ่อรวยนี่ไงนี่ถึงที่พึ่งหลวงพ่อรวยที่พึ่งไงจะกราบไง รู้จ้า นี่ค่ะหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อรวย แล้วขอพรหลวงพ่อรวยกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สังฆบูชามหาโภคะวะโหหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะโมพุทธายะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ สังฆบูชามหา โภคะวะโหหลวงพ่อรวย